สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นะครับ กรง DK.0BANG0BON แล้วก็กรง เคียงเพชรบุรี ไปซ้อมกุยบุรี นะครับ กุยบุรีวันนี้อากาศ ร้อนโหดหน่อยเพราะว่าวันนี้ปล่อย 6:45 นะครับ นกมาถึงกรง ทิ้งเดี่ยวมาเลยตัวแรก ครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวไหนนะครับทิ้งเดี่ยวมาเลยก็คือเจ้าเก่า เจ้า 47584 เป็นนกห่วงของเสียบู้ นะครับเสียบู้ประดับยนต์ สีเทาสนิมแดง นะครับ เป็นน้องแท้ๆของถ้วยที่3แพร่เป็นน้องกิมเล้งนะครับ โอ้กล้ามเนื้อดี ซ้อมไม่มียุบนะครับเห็นไหมครับ มาตัวแรกทิ้งกระจายเลย ชุด2มา4ตัวทิ้งชุด2เป็นนาที นะครับ มาเดี่ยวเลย ทีแรกมาวนนึกว่า นกป่าเอ๊ะนกป่าทำไมมันนวลอย่างเงี้ย แต่มันสีสันมันดีมันผ่องเงี้ย อ้าวพอดูปั๊บ ก็กลายเป็นนกของเรานกมาเลยนกมาแล้วนะครับนี่คือเจ้า84ห่วงเสียบู้ 47584 ตอนนี้เหลือพี่น้องอยู่3ตัว นะครับ8465แล้วก็68อ้าวตกฝูงมาอีก2ตัว มาอีกตัวแล้วตกฝูง นะครับ ก็ <coughs> ให้สมาชิกได้ชมว่า มันโอเคไหมนะครับนี่คือเจ้า84มาตัวแรกของกรง2เที่ยวแล้วนะซ้อมไกลๆเลย เฉียบเลยตัวนี้ เนื้อสวย ครับ ใบปีก ตัวนี้ มันเหมือนทางบรรพบุรุษ ของมันคือ เจ้าผุดพองนะครับเหมือนมาก อ้าว มาอีกตัว ทยอยมานะครับ เล็งๆไว้ เล็งๆไว้เอาไว้ มุมน้ำเงินนะครับ จะเด้งจะดึงจะอะไรก็ จะต้นจะอะไรก็เล็งไว้ก่อน84ส่วนตัวนี้จะ65ก็มาตัวต้นๆเป็นน้องสาว เป็นพี่น้องกันแหละ ของเจ้า84เมื่อกี้แหละ เป็นน้องกิมเล้งทั้งคู่ แต่สภาพเนื้อวันนี้สู้พี่สาวไม่ได้เลย วันนี้เนื้อยุบไปหน่อย นะครับแต่ก็มา ฝูง ที่ ฝูงสามฝูงใหญ่เลย ตัวฝูงชุดแรกตัวหนึ่งแล้วก็มา4ตัวแล้วก็มาชุดนี้แหละนะครับมาหลายตัว นี่คือจะ65เนื้อไม่ดี เนื้อยุบไปหน่อย ไปนอนค้างคืนนอกกรงเมื่อวันที่29มั้ง29ไม่รู้ตื่นอะไรไปนอนนอกกรงก็เลยจับซ้อนไปเลย ตื่น นะครับ ครับเล็งไว้แล้ว2ตัวนะครับ84กับ65จะเล่นมุมน้ำเงินเลยก็เล่นได้ นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นนะถ้าไม่มีใครเล่นเดี๋ยวเจ้าของกรงก็คงไม่ปล่อยให้ว่าง ต้องใส่ ตัวนี้เป็นห่วงของเสือบางแค นะครับ ครับนี่ก็มา1ใน4ตัวเป็นของเสือบางแคเหมือนกัน เบอร์ เป็นนกส้ม49544นะครับ เป็นน้องเจ้าโก้ปีกหักนะครับ พ่อเดียวกับเจ้าโก้ปีกหัก ไอ้เจ้าโก้ปีกหักที่เป็นนกพันธุ์นะครับ นี่ก็นอนค้างนอกกรงเหมือนกัน เมื่อวันที่ 29 ให้ยอมลงกรงตอนเย็น คงจะตื่นแมวอ่ะนะ ลักษณะมันมองไปจุดจุดเดียวเลย มองไปข้างล่างอ่ะจุดจุดเดียวเลยทุกตัวเลยมองเป้าที่จุดเดียว ก็เคยเห็นว่า ประสบการณ์ ที่เคยเห็นก็คือนกมันจะ เห็นอะไรตรงจุดนั้นอ่ะแล้วมันก็จะ ตื่นกลัวฝังใจไม่ยอมลงกรง นะครับมองจุดเดียวคงจะเห็นแมวตรงที่มันมองกัน นะครับสมบูรณ์นะ 44ที่สมบูรณ์